สวัสดีครับ ท่านผู้บริหารเพื่อนๆน้องๆและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน ทุกท่านเนี่ยคงเคยผ่านวัยเด็กกันมาแล้ว ผมในตอนยามวัยเด็กเนี่ย ก็มักจะเป็นเด็กซุกซน แล้วก็ชอบยิงนกตกปลาโดยเฉพาะจะรวมกลุ่มกับเพื่อนๆเนี่ย ไปรวบรวมหนังสติ๊กแล้วก็ไปไล่ยิงกระรอกกระแต เจอท้องร่องท้องคลองที่ไหนก็จะเอาสวิงเนี่ยไปช้อนกุ้งช้อนปลา ด้วยความที่เป็นเด็กซนมากกว่าเรียน ตอนเรียนจบป สี่เนี่ยแล้วก็ให้มีการสอบขึ้นป ห้า ก็ปรากฏว่าสอบไม่ผ่าน แต่โชคดีครับ โรงเรียนเขาบอกว่าเด็กยังไม่ครบเขาก็เลยให้เข้าเรียนไปโดยปริยาย จนกระทั่งเรียนไปจบป สาม เอ้ยขอโทษม สาม นะครับ ก็ได้ไปต่อที่วิทยาลัยวิชาการธนบุรี ตอนนั้นเห็นตัวเล็กๆแบบนี้นะครับก็มีโอกาสได้ไปเป็นนักบาสเกตบอลของวิทยาลัย นะครับ แล้วก็ด้วยว่าตั้งแต่เล็กเนี่ยเรียนหนังสือมาเนี่ยก็จะอยู่แค่ เดินเท้าไปเช้าเย็นกลับเพราะว่าอยู่ไม่ไกลบ้านสัก สองสาม กิโล ก็เลยคิดว่าเอ๊ะจะต้องออกไปโลกกว้างแล้ว ก็เลย ไปเรียนที่วิทยาลัยเทคนิคกรุงเทพก็ไปสอบได้ที่นั่นจบการบัญชีกลับมา ซึ่งตอนที่เรียนตอนนั้นนะก็ได้พี่ชายเนี่ยช่วยส่งเสียค่ารถค่ากินเนี่ย สัปดาห์หนึ่งก็ร้อยบาทนะครับก็บริหารเอานะครับ แล้วก็ด้วยทุนไม่มีแล้วจบมาปั๊บ ไม่ได้เรียนรอดอเพราะว่าสมัยเรียนม สาม เนี่ยไม่คิดขยันเลย สอบไม่ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เรียนรอดอก็เลยต้องไปเกณฑ์ทหาร ได้เป็น ทหารเกณฑ์ไปโดยปริยายเลยจับได้ใบแดงนะ ก็ถือว่ารับใช้ชาตินะครับ แล้วก็ ระหว่างที่เป็นทหารอยู่เนี่ย ฝึกหนักมากในสามเดือนแรก แล้ว ใช้พลังกายพลังใจพลังความคิดเนี่ยเยอะเป็นทหารเพราะว่าถูก เป็นแค่พลทหารเกณฑ์เนี่ยถือว่ายศต่ำต้อยที่สุดนะครับจะกลับบ้านในแต่ละครั้งเนี่ยก็มีคำคำหนึ่งพูดว่าว่างวายาววัน ก็หมายความว่าต้องถือมีดเนี่ยนะครับดายหญ้าไปข้างหน้าในรัศมีกว้างตัวเราในวาหนึ่งตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นถึงพระอาทิตย์ตกดินนะครับก็ต้องทำอย่างเงี้ยถึงจะได้ลากลับบ้านได้ ช่วงที่สองปีเป็นทหารเกณฑ์เนี่ย ก็ได้รับในเรื่องของ กฎ ระเบียบวินัยความซื่อสัตย์ความซื่อตรงความขยันอดทนแล้วก็ไม่คิดที่จะร้องขอสิ่งใดๆจากใครๆ นั่นคือวินัยทหารที่เขาฝึกฝนมา พอครบสองปีออกมาเนี่ย ก็กลับมาช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำสวนอยู่ที่บ้านก็พอดีได้ไปสมัครสอบอยู่สองที่ตอนนั้นก็คือที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครกับธกส ธกสก็มาสมัครที่สำนักงานใหญ่นางเลิ้งในขณะนั้น ซึ่งผลปรากฏว่าก็สอบติดทั้งสองแห่ง แต่ด้วยเป็นลูกชาวสวนก็เลยเลือกที่จะมาที่ธกส ตำแหน่งแรกที่บรรจุก็เป็น พนักงานสินเชื่อสามประจำอยู่ สาขา หน่วยอำเภอชัยบาดาลสาขาลพบุรี ซึ่งเป็นอำเภอที่อยู่ไกลจาก ลพบุรีไปเก้าสิบกิโลก็มีแต่ถนนดินแดง นะครับแล้วเป็นสินเชื่อเนี่ยไม่มีคนไหนที่ขี่มอไซค์แล้วไม่ล้ม นะเป็นธรรมชาติเลยติดไฟแดงสี่แยกไปกันสี่คันลงไปกรองพร้อมกันหมดเลยเพราะว่ามีน้ำมันหกอยู่ที่สี่แยกพอเบรกก็ทุกคนรวมกันเข้าไปเลยพรืดเดียวเพราะฉะนั้นเป็นสินเชื่อเนี่ยก็ต้องเจอแบบนี้นะครับ ทีนี้ในชีวิตการงาน ที่อยู่กับธกสมาเนี่ย ก็จะต้องมีการสอบคัดเลือก ถ้าเทียบกับปัจจุบันก็สมัยนั้นแรงกว่าเพราะต้องสอบทุก C จาก ซี สาม ขึ้น ซี สี่ ก็สอบได้สินเชื่อสี่ตอนนั้นถือว่าโอ้โหเหมือนในร้อยติดดาวถ้าใครสอบได้ ซี สี่ นะครับถ้าเทียบทุกวันนี้ก็คือ Talent นะสุดยอดเลย แล้วก็อยู่งานสินเชื่อมาเนี่ยก็ได้แต่ทวงหนี้ตามหนี้ทวงหนี้ตามหนี้ก็มีความรู้สึกว่าโอ๊ยธกสมันน่าจะทำอะไรได้ดีกว่านี้หรือเปล่า ก็พอดีช่วงนั้น สักปีสองสี่สองห้าแล้วล่ะก็ ธนาคารขยายงานเปิดตำแหน่งใหม่ขึ้นก็คือตำแหน่งธุรการสี่ ซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่เคยมีมาก่อนสินเชื่อใครที่ไหนหรือตำแหน่งอื่นๆใดๆก็บอกว่าไม่เอาหรอกตำแหน่งนี้คือกระโถนท้องพระโรง นะฮะไม่มีใครเอาเลยไอเราไม่รู้นึกยังไงเห็นว่าเฮ้ยมันงานท้าทายงานใหม่ไม่เคยมีมาก่อน น่าจะเป็นงานสำคัญ ก็เลยย้ายเปลี่ยนตำแหน่งมาเป็นธุรการสี่นะครับ ซึ่ง จำได้เลยว่า งานยากที่สุดเลยเนี่ยหนังสือฉบับแรกคือให้ร่างบันทึกจดหมายตอนนั้นมาขออนุมัติกองการบัญชีให้จำหน่ายแท้งน้ำออกจากบัญชี เขียนอยู่สามเดือนครับ ไม่ได้กินได้นอนไม่ได้มีความสุขเลยนั่นคืองานชิ้นแรกเลยเพราะว่าไม่มีความรู้ใดๆเลยที่ไปอยู่นะครับ จนกระทั่งต่อมาก็มาสอบเลื่อนระดับนะ ก็ได้มาเป็น ผู้ควบคุมงานสินเชื่อด้านระยะยาว ก็ไปอยู่ที่สาขาสระบุรีก็ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับโคนมเพราะฉะนั้นมีโคนมเป็นหลักเลยนะครับ แล้วก็ย้ายมาอยู่กองบัญชีอีกมาทำงานบัญชีที่สำนักงานใหญ่ แล้วก็สอบได้อีกไปเป็นหัวหน้าพนักงานสินเชื่อที่สาขารังสิตเมืองใหม่ที่นี่ก็มีแต่สวนส้มทำสวนส้มเป็นหลักเลยแล้วมีพื้นฐานยาวอยู่แล้วก็มาเจอสวนส้มอีกนี่ค้างมาถึงทุกวันนี้เนาะ นะครับเนี่ยสวนส้มนะแล้วก็ ย้ายตอนนั้นก็ได้ย้ายมาที่นนทบุรีมาทำเกี่ยวกับพวกพืชไม้ผลโดยเฉพาะทุเรียน จากนั้นเสร็จ ได้ย้ายมาประจำอยู่ที่หัวหน้าแผนกงบประมาณและแผนงานก็มาทำเรื่องงบประมาณของธนาคาร ก็ไม่รู้จังหวะดียังไงนะสอบได้อีกไปเป็นผู้ช่วยผู้พนักงานธกสจังหวัด สระแก้ว ตอนนี้โอ้โหงานกว้างทั้งจังหวัดดูแลคนเป็น หลายร้อยคนนะครับผู้บังคับบัญชาเคยเล่าให้ฟังว่าเอ้ยน้องมาอยู่ดีแล้วโบนัสปีหนึ่งสองแสนเนี่ยเดี๋ยวน้องจะรู้เป็นยังไง เนาะก็ปรากฏว่าไม่เหลือจริงๆครับนะตอนมาเป็นนั่นนะ จังหวะนี้ก็เป็นจังหวะดีเพราะว่าเมื่อตอนที่จังหวะนี้ก็คือได้มาเรียนต่อปริญญาโทพอดีนะครับที่รามคำแหง เขาเปิดศูนย์ที่ปราจีนบุรี ก็ได้เรียนที่นั่นก็จบมาก็เสร็จก็ย้ายมาเป็นผอจที่ จังหวัดฉะเชิงเทราทีนี้ก็ได้มารู้เรื่องเกี่ยวกับประมงปัญหากุ้งปลานะครับฉะเชิงเทรานี่ขึ้นชื่อเลยมากที่สุดนะครับ จากตรงนั้น ก็ได้มาขยับเข้าสำนักงานใหญ่ครั้งหนึ่ง ได้มาเป็นผู้อำนวยการกองกิจการสาขา ก็กะตั้งใจว่าโอ้ยงานนี้ย้ายมาเยอะแล้วไปมาหลายที่แล้วขออยู่ให้มันปักหลักปักฐานเถอะอยู่ที่จตุจักรเนาะปรากฏว่าไม่ถึงสองปีเลย ที่ฝ่ายกิจการสาขาตอนนั้นมีฝ่ายเดียวมีกองที่มาอยู่คือผมอยู่กองอำนวยกิจการสาขาเนี่ยกองเดียวแล้วก็มีกองที่ดูแลภาคทั้งเก้าทุกวันนี้แต่ตอนนั้นมีสี่กอง ปรากฏว่าธนาคารปรับโครงสร้างองค์กรยุบเลย แล้วเปลี่ยนใหม่เป็นฝ่ายภาคสี่ภาค ทุกคนได้รับการบรรจุแต่งตั้งหมด ลูกน้องกับศาลสั้นเซนไปทุกที่ทุกทางแต่ผมคนเดียวศาลไม่มีเจ้า นะตอนนั้นก็ได้แต่เฝ้ารอแล้วก็รอด้วยความเอ๊ะทุกข์ใจกุ้มใจเขาจะเอาเราไปอยู่ที่ไหนอย่างไรนะร่วมสี่เดือนครับไม่มีงานทำก็พอดีกับจังหวะที่ตอนนั้น มีกีฬารัฐวิสาหกิจเนี่ยเข้ามา ด้วยความที่เราชอบเล่นบาสเกตบอลอยู่แล้วนะก็เลยอาสาไปทำทีมบาสเกตบอลชายส่งเข้าแข่งขันกีฬารัฐวิสาหกิจเป็นปีแรก ก็ได้ชนะเลิศมาเลยนะครับแล้วก็พอดีโครงสร้างก็เริ่มจะเข้าร่องเข้ารอยแล้วก็ได้ย้ายมาอยู่กองติดตามและประเมินผล ก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของโครงการสำคัญธนาคารที่จะต้องไปติดตามผลงานเป็นยังไง ก็อยู่ไม่นาน ได้ย้ายมาที่สำนักบริหารจัดการหนี้ ที่นี่ปรากฏว่าปัญหาหนี้เนี่ยมันเกี่ยวพันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่วิกฤตเศรษฐกิจของประเทศพวกทัดไฟแนนซ์ต้องล้มลูกหนี้ต้องถูกขายหนี้ไปมีการปรับปรุงโครงสร้างหนี้กันอย่างหนักโดยเฉพาะธกสเนี่ยเราจะปรับปรุงโครงสร้างหนี้ในเรื่องของ ขยายเวลาชำระหนี้เนี่ยเป็นหลัก ก็พอดีก็มัน สี่ห้า ปีหกปีผ่านมามันก็มาถึงรอบ หนี้ถึงกำหนดแล้วภาระหนี้มันก็มากขึ้นไอ้เรามาอยู่ตรงนี้ก็ ไม่รู้จักเลยว่าจัดการหนี้มันคืออย่างไร ก็ต้องไปเพียรพยายามขวนขวายศึกษาค้นหาไปธนาคารแห่งประเทศไทยไปดูกฎเกณฑ์ว่าด้วยการปรับโครงสร้างหนี้ของสถาบันการเงินเขาว่ายังไงไปดูบริษัทมหาสินทรัพย์ทั้งเอกชนทั้งของรัฐว่าเออเขาทำกันยังไงซื้อหนี้มาแล้วช่วยลูกหนี้ให้รอดพ้นยังไง ศึกษาถึงมาตรฐานบัญชีการจำหน่ายหนี้ศูนย์ ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปศึกษาหาดูมาหมดเลย แล้วก็อยู่ที่นี่ก็เลยได้เกิดเครื่องมือใหม่ขึ้นมาแล้วก็เป็นคำติดปากที่ในธกสเราจะพูดอยู่เสมอคือปรับลดงดขยาย ปรับก็คือปรับงวดชำระสมัยให้สอดคล้องรายได้เขา งดก็คืองด เบี้ยปรับงดคิดดอกเบี้ย ลดก็คือลดดอกเบี้ยลดต้นเงิน รวมไปถึงจำหน่ายหนี้ศูนย์เลย ขยายก็คือขยายเวลาชำระหนี้แต่ว่า advance ขึ้นไปอีกก็คือขยายแล้ว ก็ให้ในวันปรับโครงสร้างหนี้ชำระแต่ต้นเงินได้ดอกเบี้ยเอาไปแขวนไว้ต่างหากยังไม่ต้องชำระอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องปรับโครงสร้างใหม่ซึ่งถือใช้กันมาจนถึงทุกวันนี้ นะครับ แล้วก็ตอนนั้นก็ถือว่าเป็นเดอะสตาร์เลยรุ่งโรจน์มากเข้าบอร์ดเกือบทุกเดือนเพื่อไปเสนอขอจำหน่ายหนี้ศูนย์จนบอร์ดนี่บอกว่าน้ำตาท่วมมาอีกแล้วน่าสงสารนะตอนนั้นนะครับก็ จากผลงานที่มันโดดเด่นก็เลยได้แต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายเงินฝากไปกันอีกฝั่งหนึ่งเลยแต่อยู่ได้ไม่นาน <laughs> อยู่ได้ไม่นานย้ายมาบ่อยมากก็ต้อง ไป เป็นผู้อำนวยการฝ่ายกิจการสาขาภาคตะวันตกเพราะตอนนั้น หนี้ค้างชำระของฝ่ายภาคตะวันตกเนี่ย เป็นอันดับสุดท้ายของประเทศเลยนะครับอันดับบ๊วยของประเทศว่างั้นเถอะเขาก็ตั้งใจให้เราเนี่ย ไปแก้ไขหนี้ค้างชำระ ก็ถึงปัจจุบันเนี่ยผลงานที่ได้ในเรื่องหนี้ค้างชำระก็ยังเป็นอันดับบ๊วยของทั้งเก้าภาค ก็มีน้องๆเพื่อนๆพนักงานผู้ใต้บัญชาเนี่ยก็ถามว่า ท่านฝ่ายครับ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยได้ถามว่าท่านฝ่ายครับท่านฝ่ายอีกปีเดียวก็จะเกษียณแล้วเนาะ ทำไมท่านไม่ใช้เทคนิคทางตัวเลข สร้างผลงานให้เป็นเกียรติประวัติน้องๆเพื่อนๆผู้บังคับบัญชาเนี่ย และอาจจะรวมถึงฝ่ายด้วยก็ได้นะอาจจะได้ความดีความชอบเรื่องตำแหน่งใหญ่โตขึ้น ก็ได้ตอบอธิบายน้องๆไปว่า ลูกค้าเนี่ย เขาจ่ายดอกเบี้ยให้เรามาเนี่ยก็คือเลี้ยงดูเรามา แล้วเราคงจะเห็นพ้องกันใช่ไหมว่า เราต้องทำสิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยให้กับลูกค้า ไม่ทำตัวเลขเพื่อประโยชน์ต่อตัวเอง แล้ว ถ้าลูกค้ากลับมาฟื้นได้ธนาคารเราก็จะมั่นคงยั่งยืนใช่ไหม แล้วสุดท้ายเลยเนี่ยเธอผู้ปฏิบัติเป็นพนักงานก็ไม่ต้องมีความเสี่ยงกับเรื่อง compliance ทั้งหลาย ไม่ต้องถูกสืบสวนวินัยลงโทษ เพราะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ย แม้ว่าจะเป็นบ๊วยของทั้งเก้าภาค จะเสียหน้าเสียตาอย่างในลึกๆเนี่ยไม่มีใครรู้ แต่ เห็นว่า ความซื่อสัตย์ เป็นเรื่องที่มีคุณค่ามาก แล้วตัวเองเนี่ยก็จะไม่ยอมให้คนรุ่นข้างหลังเนี่ย มากล่าวว่าได้ว่า เราทำผลงานเพราะเพื่อประโยชน์ของตัวเรา เพราะฉะนั้น ความซื่อสัตย์ และความจริง ยอมรับได้เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีที่สุด สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะฝาก น้องๆทุกคนนะให้ช่วยคิดดูลองพิจารณาตัวเองดูว่า เราทำงานอยู่ในธกสเนี่ย เรา มีหลักในการทำงานอย่างไร ก็ฝากไปด้วยนะครับขอขอบคุณครับ